สวัสดีครับ กับวิถีบ้านๆข้างทางอีกเก่าครับ มา มื้อนี้พามาเบิ่งไฮ่เบิ่งนา พามาเบิ่ง มาเลาะเบิ่งนาครับ เนี่ย มาหาเบิ่งคองหนู มันสิมีบ่ นี่ เอา นี่ เนี่ย เป็นตรงไฮ่ตรงนาครับนี่ มาหาเลาะเบิ่งคองหนูครับ เนี่ย ก็อีกหม่องหนึ่งนี่ เขื่อนทางดางนี่ครับ บ้านผมมันทางดางเนี่ย น้ำที่มาแต่พุ้นครับนี่ ไหลจกๆมา เดี๋ยวมุ้งเขียวกลางซะนี่ น้ำก็สิไหลผ่านมุ้งเขียวไป ปลาก็สิลงซะนี่ครับนี่ เนี่ย นี่แหละครับ เขื่อนทางดางบ้านผมครับ เนี่ย คลองน้ำที่มาจั่งซี้เลยนี่ เห็นบ่นี่ เนี่ยครับนี่ ครับนี่ มาหาเลาะเบิ่งคองหนูครับนี่ นำคันแทนี่ครับ บ่มีวะ บ่ค่อยมีครับนำหมู่นี่ เฮ้ย เอา เสร็จแล้วครับ โอ้ นี่ครับ นี่เป็นตะคือ เป็นตะคือเสียเนี่ย มันก็สิแล่นนำคลองสิล่ะนี่ มีบ่ โอ้ย เนี่ย นี่แหละครับ คันมันแหลมสิแล่นเป็นทางเด้ แปนเติร์ดเลยครับนี่ คองหนูนี่ โอ้ บ่มี เฮ้ย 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 นี่ แม่นบ่นี่ นี่ โอ้ นี่แม่นเลยครับนี่ นี่ เนี่ย เพีย แปนเติร์ดเลยครับ เพีย พุ้นน่ะ แม่นสิล่ะนี่ เนี่ย คลองมัน เนี่ย แม่นเลยครับ นี่ เป็นสิล่ะ คองหนูเพิ่น คองหนูนี่แหละครับ นี่ นี่ แปนเติร์ดสิล่ะครับ นี่ นี่ละ นี่อุ้มนี่ล่ะนี่ มันปลานี่ละเนี่ย มันก็จะหากินปู กินปลา กินหอยนี่แหละครับ นี่ นี่อุ้มนี่ล่ะนี่ โอ้ เนี่ย พุ้นน่ะนก โอ้ สาเก่าครับนี่ เขาสูบน้ำออกแล้วเนี่ย นี่ นี่ โอ้ พุ้นน่ะ เป็นคลองเลยครับ พุ้นน่ะ เป็นคลองเลยข้างในอะ เป็นคลองทางเที่ยวเลยครับนี่ เนี่ย เป็นคลองเที่ยวเลยครับนี่ เห็นบ่ครับนี่ เห็นบ่ เนี่ยครับนี่ เป็นคลองเที่ยวเลยครับนี่ เฮ้ย เนี่ย เป็นปล่อง เป็นปล่องเลย มีคนมาใส่บ่วะ เออ เอา เสร็จแล้วครับ นี่แหละครับ วิถีบ้านๆข้างทางครับ พามาเบิ่งตรงไฮ่ตรงนานี่แหละครับ มาตรฐานคือเก่าครับ